คลิปนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีตัวละครท่านนี้ คุณไดโดจิโทโมโยะครับ เราต้องขอขอบคุณตัวละครท่านนี้ที่สร้างชุด character ต่างๆ ที่ให้ตัวของซากุระนะ ตอนที่ออกไปจับเหล่า clowcard และเปลี่ยนเป็น sakuracard ไปเราไปดูคลิปกันดีกว่า Let's go ชุดที่ 1 ชุดพละแขนยาวโรงเรียนโทโมเอดะ สีหลักๆของชุดนี้ ถ้าเป็นนักเรียนหญิงจะเป็นเสื้อสีเหลือง แต่ถ้าเป็นนักเรียนชายเนี่ยจะเป็นเสื้อสีเขียว แล้วก็จะมีสีดำที่มาจากกางเกง ดีไซน์ของชุด ตัวเสื้อจะเป็นแขนยาว ตาหน้าอกเนี่ยจะเป็นตารูปโรงเรียน สวมกางเกงขายาวกันหนาว จุดที่น่าสนใจอีกอย่างนะ ก็น่าจะเป็น ถ้าเป็นนักเรียนชายเนี่ยถุงมือจะเป็นสีดำ แต่ถ้าเป็นนักเรียนหญิงเนี่ยถุงมือจะเป็นสีชมพู ถูกสวมใส่ในตอนที่ 33 ผนึกการ์ดเฟส ชุดที่ 2 Red Bunny costume สีหลักชุดนี้จะมี 3 สี แดง เหลือง ครีม ดีไซน์ของชุด ตัวชุดของซากุระเนี่ยจะใส่เสื้อแขนยาวมี hood บน hood เนี่ยจะมีลักษณะที่เด่นมาก มันจะเป็นรูปหูกระต่ายนะ แล้วก็ข้างในจะเป็นสีเหลือง ซากุระจะสวมชุด bodysuit ไว้ด้านใน กางเกงขาสั้นสีเหลืองจะพองเล็กน้อยให้ตัวกางเกงเนี่ยดูมีขนาดใหญ่ให้ความอบอุ่นกับตัวของคุณซากุระ สวมถุงน่องสีขาวและรองเท้าบูทสีแดง จุดที่เด่นของชุดนี้ก็น่าจะเป็นหางกระต่ายครับ ตรงบริเวณคอเสื้อ ด้านหลังเสื้อและบนรูทนะฮะ โอเค ปรากฏตัวออกมาในตอนที่ 36 ถูกสวมใส่ในตอนนั้น ผนึกการ์ดซันโน และชุดนี้นะ ถ้าใครจำได้ในตอนนี้คุณยูกิโตะซื้อนาฬิกาข้อมือให้กับคุณซากุระเพื่อเป็นการตอบแทนของตอนที่ 35 แล้วระหว่างการต่อสู้นาฬิกานั้นก็ร่วงหล่นหายไป ก่อนที่อาจารย์คาโฮะจะเก็บมาให้นะฮะ ชุดที่ 3 ชุดที่ปรากฏตัวออกมาในตอนที่ 40 ชุดนี้ไม่มีในด้อมนะฮะ ผมขอใช้สายตาในการตัดสิน แล้วหลังจากนี้ผมจะไม่พูดอะไรแบบนี้แล้วนะ ผมจะเขียนในคลิปว่าชุดนี้ไม่มีในแฟนดอมนะ เข้าใจตรงกันนะครับ สีหลักชุดนี้จะมีแค่ 2 สี สีฟ้าอ่อนแล้วก็สีขาว ดีไซน์ของชุด ซากุระจะมาพร้อมกับเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนตรงบริเวณคอเสื้อจะมีเข็มกลัดสลับเป็นรูปปีก และซากุระจะสวมชุดเดี่ยวสีขาวไว้ด้านใน ตรงกระโปรงเนี่ยจะมีความน่ารัก คุณซากุระจะสวมถุงเท้ายาวสีขาวรองเท้าสีน้ำตาล ที่ผมของคุณซากุระจะผูกด้วยริบบิ้นสีฟ้าเข้ม ถูกสวมใส่ในตอนที่ 40 ผนึกการ์ดดรีม เป็นชุดที่ไม่ได้ฉูดฉาดแต่ก็มีความเรียบง่ายในแบบของคุณซากุระ จริงๆ ตอนที่ 40 ผมชอบชุดของโทโมโยะมากกว่านะ น่ารักเป็นอย่างมาก และตอนที่ 40 เนี่ยในความฝันของโทโมโยะเราจะได้เห็นรวมชุด costume ต่างๆ ที่ซากุระใส่ตอนออกไปจับเหล่าโคกาด้วยนะ ชุดที่ 4 ชุดเจ้าชายหรือ Prince สีหลักชุดนี้จะมีแค่ 3 สี แดง ฟ้า ขาว ดีไซน์ของชุดนี้ เนื่องจากตอนนี้เป็นเทศกาลของโรงเรียนโทโมเอดะที่ซากุระเรียนอยู่ ห้องของซากุระนั้นแสดงเป็นเจ้าหญิงนิทราคุณซากุระแสดงเป็นเจ้าชาย ส่วนเจ้าหนูเชาหลานเนี่ยเป็นเจ้าหญิง แต่มันน่ารักว่ะท่านผู้ชมชุดของเชาหลานเนี่ยถ้าซากุระใส่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอเป็นเชาหลานใส่มันก็อดขำไม่ได้ว่ะโอเค ตัวชุดเนี่ยจะเป็นตัวชุดที่มาจากยุคกาลอารมณ์พวกแนวเทพนิยาย กางเกงเนี่ยจะพองเล็กน้อยเป็นกางเกงสีขาว เสื้อกั๊กสีน้ำเงินพร้อมกับจีบสีแดง และก็จะมีกระดุมสีชมพูที่จะผูกไว้ไม่ให้ผ้าคลุมนั้นปลิวไปไหน มาพร้อมกับผ้าคลุมที่เพิ่มความเท่กับตัวของซากุระ ตัวผ้าคลุมเนี่ยจะมีความยาวพอสมควร แล้วก็จะมีหมวกสีน้ำเงิน ที่จะมีสีแดงด้านใน มีเจ้าก้อนนุ่มนิ่มอยู่ตรงบริเวณบนหัว สวมรองเท้าบูทยาว ปิดท้ายด้วยดาบที่ให้ความรู้สึกที่ดูเหมือนเจ้าชาย ถูกสวมใส่ในตอนที่ 42 ผนึก Light and Dark สำหรับผมชุดนี้มันเท่มาก ซากุระใส่แล้วดูเหมือนเจ้าชาย ชุดที่ 5 ชุดที่ปรากฏตัวออกมาในตอนที่ 43 สีหลักของชุดนี้จะมีแค่ 3 สี สีชมพู ดำ แล้วก็เหลือง ดีไซน์ของชุด โทโมโยะเนี่ยช่างสร้างสรรค์ดีแท้ ตรงบริเวณหน้าท้องนั้นจะถูกตัดออก เล็กน้อยทำให้เรานั้นเห็นท้องน้อยของซากุระ ซึ่งมันเพิ่มความน่ารักให้กับตัวของชุดนี้เป็นอย่างมาก แล้วก็ดึงเสน่ห์ความคาวาอิของคุณซากุระออกมาได้ดี เริ่มจากตัวเสื้อจะเป็นสีชมพูแขนยาว แต่ด้านหน้าของเสื้อนั้นจะสั้นกว่าด้านหลัง ด้านในของเสื้อเนี่ยจะเป็นผ้าสีเหลือง แล้วก็จะมีเครื่องประดับเป็นดอกไม้สีเหลืองที่จะติดตรงบริเวณชายเสื้อสายรัด แล้วก็ด้านข้างของหมวก จิปาถะอื่นๆเนี่ยก็จะมีถุงมือสีดำที่จะยาวถึงแค่ข้อมือของคุณซากุระ และรองเท้าบูทยาวสีดำ แล้วก็หมวกทรงกลม ถูกสวมใส่ในตอนที่ 43 ผนึกทวิน ชุดที่ 6 ชุดที่ปรากฏตัวมาในตอนที่ 44 และ 45 สีหลักชุดนี้จะมีแค่ 3 สี เหลือง เทา ขาว ดีไซน์ของชุด คุณซากุระจะมาพร้อมกับเสื้อทรงคล้ายกับกี่เพ้าแขนยาว และสวมกางเกงขาสั้นสีเทา สวมถุงเท้ายาวสีขาว รองเท้าผ้าใบสีดำ เผื่อใครจำได้ตอนนี้คุณซากุระจะมาพร้อมกับหมวกแก๊ปสีชมพู ถูกสวมใส่ในตอนที่ 44 และ 45 สามารถผนึกตัวของเออร์ตี้ไปได้ ชุดที่ 7 Final Judgment Costume ดีไซน์ของชุดนี้จะมีแค่ 4 สี ขาว เหลือง ชมพู แล้วก็ม่วง ดีไซน์ของชุด ชุดนี้ของซากุระจะเป็นชุด bodysuit บวกกับเสื้อคลุมยาว หมวกสีชมพูอ่อนและมีลวดลายครึ่งวงกลมประดับอยู่ทั้งสองข้างหมวก ชุด bodysuit จะเป็นสีขาวจะมีตะเข็บ 2 อัน เสื้อคลุมนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่ และตรงบริเวณคอเสื้อจะมีโบขนาดใหญ่ติดอยู่ และที่ปลายโบนั้นจะมีลูกบอลสีเหลือง 2 อันติด โบนั้นจะมีขนาดความยาวที่ยาวถึงช่วงตัวของคุณซากุระ ส่วนกางเกงนั้นจะเป็นผ้าคลุมสีเหลือง ตัดกับตัวชุดนี้ได้ดีเป็นอย่างมาก สวมถุงเท้ายาวสีม่วงที่ยาวถึงช่วงต้นขาของคุณซากุระ และสวมรองเท้าสีขาวที่จะมีสีชมพูผสมผสานด้วย ชั้นด้านบนของรองเท้าจะมีริบบิ้นสีเหลืองติดอยู่ ชุดนี้จริงๆ ปรากฏออกมาตอนที่ 1 แต่เป็นตุ๊กตาที่โทโมโยะทำให้แก่ซากุระซังก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเพียงแค่ 1 สัปดาห์ ทุกอย่างในชุดเนี่ยเหมือนกันมากแต่แตกต่างเล็กน้อยตรงที่ในตุ๊กตาริบบิ้นจะเป็นสีแดงแต่ของจริงเป็นสีเหลือง เป็นชุดที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ตอนแรกในความฝันของคุณซากุระที่อยู่บนตึกและมองไปที่โตเกียวทาวเวอร์ สิ่งที่น่าจดจำของชุดนี้ ผมขอเลือกฉากที่ซากุระได้รับไม้คทาแห่งดวงดาวและคุณยูเอะตัดสินใจเลือกซากุระมาเป็นนายคนใหม่ ชุดที่ 8 The Rain Jaster Costume สีหลักๆของชุดนี้จะมีแค่ 3 สี ฟ้า ส้ม แล้วก็สีเหลือง ดีไซน์ของชุด ชุดนี้จะเป็นชุด bodysuit บวกกับเสื้อคลุมที่มี hood ตัวชุดนั้นจะเป็นชุด bodysuit สีส้มเข้ม แล้วก็มีสีส้มอ่อน ซึ่งมันจะตัดกันอยู่ในชุด และที่แขนเสื้อจะเป็นสีเหลือง ตัวแขนเสื้อนั้นจะมีความยาวคลุมทั้งนิ้วของคุณซากุระ มีถุงมือสีส้มเข้ม ตรงกางเกงหรือช่วงสะโพกนั้นจะขยายออกเล็กน้อย และคุณซากุระจะสวมถุงน่องสีขาว รองเท้าผ้าใบสีขาว จุดที่เด่นของชุดนี้น่าจะเป็นลูกบอลสีแดง มีทั้งแบบลูกบอลวงกลมเต็มลูกแล้วก็ครึ่งลูก และฮูดที่มีลักษณะคล้ายกับหยดน้ำ ถูกสวมใส่ในตอนที่ 47 ชุดที่ 9 Wing 8 Costume สีหลักชุดนี้มีแค่ 2 สี สีเหลืองแล้วก็สีครีม ดีไซน์ของชุด ตัวเสื้อจะเป็นสีครีมอ่อน ตรงบริเวณคอเสื้อจะมีเข็มกลัดรูปปีกสีทองผูกด้วยโบสีเหลืองอ่อน ส่วนด้านหลังของชุดจะมีปีกขนาดเล็กที่ให้ความรู้สึกดูเหมือนการ์ดไฟมาติดอยู่ที่หลัง ส่วนกางเกงนั้นจะเป็นกางเกงสีเหลือง กางเกงจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็พองออก และที่ด้านหลังของชุดเนี่ยจะมีหางสองหาง ให้ความรู้สึกเหมือนปีกขนาดใหญ่ คุณซากุระจะสวมถุงเท้ายาวสีขาว รองเท้าสีเหลืองและมีรูปปีกอยู่บนรองเท้า อีกอย่างที่ผมชอบของชุดนี้น่าจะเป็นมงกุฎสีทองที่เธอนั้นสวมอยู่บนหัว ชุดนี้จะคล้ายๆกับกระเป๋าเป้รูปคุณไข่ที่คุณซากุระจะแบกไปในบางตอน ถูกสวมใส่ในเพลงเปิดอันที่ 2 ชุดที่ 10 Platinum Star Dave หรือ Angel Costume สีหลักชุดนี้จะมี 2 สีขาวและก็ชมพู ดีไซน์ของชุด ที่ผมของคุณซากุระจะผูกด้วยริบบิ้นสีชมพู ตัวชุดนั้นจะประกอบด้วยเดรสสีขาว แขนเสื้อจะพองเล็กน้อย กระโปรงจีบสีขาว แล้วก็จะมีผ้าคลุมสีชมพูอ่อนอยู่ใต้ชั้นกระโปรง ที่ตรงคอเสื้อหรือตรงคอคุณซากุระจะมีเครื่องประดับรูปดาวสีเหลืองที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีผ้าสีชมพูผูกไว้ตรงบริเวณคอของคุณซากุระ นอกจากนี้คุณซากุระยังสวมถุงเท้ายาวสีขาว แล้วก็จะมีริบบิ้นสีชมพู ที่ถุงเท้าด้านขวาเนี่ยของคุณซากุระจะยาวถึงแค่ข้อเท้าของคุณซากุระ แต่ถ้าเป็นด้านซ้ายจะยาวถึงเข่าของคุณซากุระ แล้วก็จะผูกด้วยโบสีชมพูเช่นกัน คุณซากุระจะสวมรองเท้าบัลเล่แฟลตสีขาวที่จะมีรูปดาวประดับอยู่บนรองเท้า ชุดนี้สำหรับผมตอนที่ใช้ร่วมกับการ์ดวิงที่การ์ดวิงจะไปประดับอยู่ตรงหลังคุณซากุระ มันโคตรเท่เป็นอย่างมากเป็นอีกหนึ่งภาพจำของชุดนี้เลยก็ว่าได้ ถูกสวมใส่ในเพลงเปิดที่ชื่อว่า Platinum 11 ชุดที่เปลี่ยน clowcard เป็น sakuracard ครั้งแรก สีหลักๆของชุดนี้จะมีแค่ 2 สี สีชมพูแล้วก็สีครีมขาว ดีไซน์ของชุด ชุดนี้จะเป็นชุด bodysuit บวกกับเสื้อแขนกุด ตัวชุดด้านนอกจะเป็นชุดแขนกุดสีชมพูอ่อน ตรงกระโปรงจะถูกตัดส่วนด้านหน้าทำให้เราเห็นส่วนของกางเกงขาสั้นของคุณซากุระ ตรงกระโปรงจะเป็นจีบๆ แล้วกระโปรงจะมีความกว้างพอสมควรแล้วก็ใหญ่ด้วย ตรงเสื้อแขนกุดเนี่ยจะมีกระดุม 6 เม็ดและคุณซากุระจะสวมถุงมือสีเหลือง ส่วนด้านในของชุดจะเป็นชุดเดี่ยวมาพร้อมกับกางเกงขาสั้น ส่วนรองเท้าคุณซากุระจะสวมรองเท้าผ้าใบสีชมพู แล้วก็จะมีสีครีมผสมผสาน ชั้นด้านบนของรองเท้าจะมีกระดุม 6 เม็ด และปิดท้ายด้วยหมวกที่คล้ายกับหมวกทรงนางพยาบาล ถูกสวมใส่ในตอนที่ 48 สามารถเปลี่ยนการ์ดไฟอารีเป็น sakuracard ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการ์ดใบแรกที่ซากุระสามารถเปลี่ยนเป็น sakuracard ได้ ชุดที่ 12 Silver Star Costume สีหลักของชุดนี้จะมีแค่ 3 สี สีเทา สีดำ แล้วก็สีขาว ดีไซน์ของชุด ชุดนี้จะเป็นเสื้อด้านนอกบวกกับชุดเดี่ยว ตัวเสื้อด้านนอกจะให้ความรู้สึกที่ดูทางการดูหรูหรา ตรงบริเวณอกซ้ายของชุดจะมีริบบิ้นสีดำ แล้วก็จะมีรูปดาว มีกระดุม4อัน แล้วก็จะมีหางเสื้อที่ยาว ตัวชุดเนี่ยจะขลิบด้วยสีดำ ส่วนกระโปรงจะเป็นผ้าสีขาว แล้วก็จะมีสีเทาที่ยาวตั้งแต่ตัวเสื้อมาจนถึงตัวกระโปรง คุณซากุระจะสวมรองเท้าบูทยาวที่ยาวถึงช่วงต้นขาของคุณซากุระ ชุดนี้เป็นชุดที่ 2 ที่เปลี่ยน clowcard เป็น sakuracard และเป็นชุดแรกของซีรีส์ที่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ ถูกตัวของเฉาหลานที่ถูกเอเรียลควบคุมผ่านเส้นด้าย ชุดนี้เปลี่ยน clowcard อย่างซอสให้เป็น sakuracard ถูกสวมใส่ในตอนที่ 50 ชุดที่ 13 ชุดสีแดงมอบตุ๊กตาหมีให้คุณยูกิโตะ สีหลักๆของชุดนี้จะมี 3 สี ดำ แดง เหลือง ดีไซน์ของชุด ชุดนี้ใส่แล้วซากุระโคตรจะเหมือนลูกคุณหนูอ่ะ คือมันจะมีความรู้สึกที่ดูหรูหราเหมือนใส่ไปงานราตรีอะไรประมาณเนี้ย ตัวชุดนั้นจะเป็นชุดเดรสยาวสีแดงมีขอบกระโปรงสีดำ แต่ถ้าเป็นในเวอร์ชันมังงะ ขอบกระโปรงเนี่ยจะเป็นลายตารางหมากรุก และคุณซากุระจะสวมกางเกงสีดำเสื้อสีดำไว้ด้านใน อ่ะผมตัดมาที่ในเวอร์ชันทีวีซีรีส์นะ คุณซากุระเนี่ยจะสวมเดรสสีเหลืองไว้ด้านในจะปรากฏตอนที่ใช้การ์ด Fly จิปาถะอื่นๆก็จะมีบูทยาวแล้วก็หมวกสีแดง ชุดนี้ถูกสวมใส่ในตอนที่ 51 เปลี่ยนการ์ด Jump แล้วก็ Fly ชุดที่ 2 Sheep costume สีหลักๆของชุดนี้จะมี 3 สี ฟ้า เหลือง ครีม ดีไซน์ของชุด คุณซากุระจะสวมหมวกทรงคล้ายกับแกะที่ปลายหมวกจะเป็นลอนๆ ตัวหมวกนั้นจะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเหลือง ตัวเสื้อนั้นส่วนด้านหน้าจะสั้นกว่า และมีความยาวถึงแค่ช่วงเอวของคุณซากุระ แต่ถ้าเป็นส่วนด้านหลังตัวเสื้อนั้นจะยาวมาก คุณซากุระจะสวมชุด bodysuit สีเหลือง และมาพร้อมกับถุงน่องสีครีมยาว รองเท้านั้นจะคล้ายกับรองเท้าตัวตลกที่ปลายรองเท้าจะเป็นลอนๆ ส่วนจิปาถะอื่นๆ ก็จะมีกระดุมที่คล้ายกับขนแกะจะอยู่ตรงบริเวณคอเสื้อ 2 เม็ด แล้วก็จะมีอยู่ตรงบริเวณรองเท้าด้วย ถูกสวมใส่ในตอนที่ 51 เปลี่ยนการ์ด Erase และ Power ผมชอบตอนที่ซากุระใช้การ์ด Power ฮะทำให้นึกถึงตอนที่ 13 ดี